ปี้ผม happy ก็จะไลฟ์ในนี้ครับผมต่อให้ แฟนคลับง่วง ไปหลับกันก็จะไลฟ์จนกว่าผมจะเลิกเล่นเกมผมจะไลฟ์อยู่อย่างนั้นแหละ ไลฟ์ไปเรื่อยๆไลฟ์ทุกครั้งที่เล่นเกมใช้คำนี้ดีกว่าเอามาให้เห็นหน้าค่าตากันนะครับ ต่อให้คนดูไม่มีตอนนี้คนดู300 400คนว่าไปถ้าคนดู0คนก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกเล่นเกมเอาคิดว่าเหมือนไม่ได้ไลฟ์อยู่ประมาณนั้น แต่ก็ข้อแม้เดิมเลย TikTok ติดต่างไว้เหมือนเดิมก็คือ ถ้าเล่นเกมจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าตอนนี้มีจอเดียวนะครับอีกจอหนึ่งผมใช้สำหรับกล้องวงจรปิดซึ่งมันจะไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้อยู่แล้ว 100% นะครับผมอันนี้ก็จะติดต่างไว้นะครับ แล้วก็ถ้าวันไหนมีถ่าย ก็จะไม่ไลฟ์นะครับวันไหนทำงานก็จะไม่ไลฟ์นะครับผม ก็จะเป็นโฟกัสใน process ของงานเต็มที่ 100% พี่ไม่ได้ละครเรื่องใหม่หรอ พี่กำลังจะถ่าย นางฟ้าไร้นามครับผมไทย PBS อาทิตย์หน้าแล้วกำลังจะถ่ายแล้วก็29นี้ พี่มีซีรีส์ on MCOT HD กับน้องพร้อมน้องมาร์คกับพี่ว่านธนกิจกับพี่โจ๊กโซคูกับพี่ติ๊กเจษฎาพรกับพี่ตงหนึ่ง กับมากมายหลายท่านนะฮะกับน้องบอนส์นะครับผม พี่ไม่ได้ว่างงานอย่าเข้าใจผิดเด้อยังมีงานการแสดงอยู่ครับ แล้วก็ ไทยพีเล่นกับพี่เนสเล่นกับพี่นัท เทพหัสดินณอยุธยา นะครับ พี่ยังมีละครพี่ยังมีซีรีส์นะครับผม แม่ พอไม่ใช่บังเอิญหลักปุ๊บลืมกันหมดเลย สวัสดีครับผมชื่อแปลรัฐวิทย์กิจวราลักษ์ครับผม IGIPLANN นะครับอายุ19ปีเอ้ยไม่ใช่อายุ19วันเกิดวันที่19กุมภาพันธ์2540ครับผม อายุตอนนี้26ปีบริบูรณ์ครับผม นะฮะ ต้องกินข้าวให้ครบ8ชั่วโมง พี่กินครึ่งชั่วโมงก็อิ่มแล้วครับผม พี่แปนจะมีหนังอีกไหมคะรอติดตามค่ะ วันที่29ครับผม29เดือนนี้นะฟังกันให้ดีนะครับผม29เดือนนี้ทางช่อง MCOT HD เวลา 4 ทุ่มนะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับผมชื่อเรื่องว่าเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับนะครับ on EP แรกนะครับผมส่วนอาทิตย์หน้านะฮะเราจะเริ่มถ่ายทำนะครับผมนางฟ้าไร้นามเป็นพีเรียดย้อนไปในยุค 2488 นะครับผมเป็นยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับผมเรามีถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งครับ ใช่ครับ teaser ออกมาแล้วครับผม มะม่วงทำไมไม่เป็นสีม่วงเพราะว่ามันเป็นสีเขียวครับผมมันเลยไม่เป็นสีม่วงครับผมหนังแนวนอนเนี่ยผมเป็นหนังแนวนอนนั่งดูกันในโรงกันเลยครับผมถ้าแนวตั้งมันจะ โรงมันต้องสูงพอสมควรครับ ดูย้อนหลังได้ที่ไหนเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตกันอีกทีนึงครับผมอันนี้ตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไลฟ์อยู่ครับผมเราติดตามอยู่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ พี่แปมมีซีรีส์เรื่องอะไรเป็นมีซีรีส์ที่ชื่อเรื่องว่านี่หรือมนุษย์ครับผมเป็นตัวเอกเลยครับผม พี่เล่นคู่กับใครคะ ถ้าเรื่องโฮมสเตย์เล่นคู่กับน้องพอมแล้วก็น้องมาร์คครับผมถ้าสมมติในนางฟ้าไร้นามเล่นคู่กับพี่เนส AF ครับผมแล้วก็ พี่นัทเทพหัสดินณอยุธยาครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้เล่นอีกเรื่องหนึ่งครับผมเล่นเป็นตัวเอกเหมือนกันชื่อเรื่องว่าตัวเงินตัวทองตะกายตึกครับผม พี่พร้อมตัวจริงเป็นยังไงเป็นคนที่ alert alert มากครับ energy สูงมาก energy สูงมากครับผม ทำให้กองไม่เงียบไม่เหงา นั่นแหละครับ นางฟ้าไร้นามนี่มันเกี่ยวกับคุณหมอเพียรครับผมคุณหมอเพียรนี่คือเขาทำมาจากเรื่องจริงครับคุณหมอเพียรคือบุคคลที่ ทำมูลนิธิเพื่อสตรีแล้วก็เด็กครับผมโสเภณีต่างๆนานาเขาจะเป็นบุคคลที่ ไม่ได้มองข้ามสิ่งเล็กๆมันจะเป็นช่วงที่ซ่องโสเภณีโดนบังคับมาผู้หญิงโดนบังคับมาเป็นโสเภณีมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นแล้วก็ทางหมอในช่วงนั้นไม่มีใครที่จะดูแลรักษาหมอเพียรเนี่ยก็ยื่นมือเข้าไปรักษาตรงนี้ครับผม ใช่ครับ ไม่รู้ว่า spoil ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วกันครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าการทำงานของนางฟ้าไร้นามทุกอย่างดูเป็นความลับหมดเลยแม้กระทั่งวันเวิร์กช็อปการเตรียมตัวเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวรอชมอีกทีนึงดีกว่าครับ เสื้อสีฟ้าสวยแน่นอนครับผมเสื้อสีตัวนี้สีฟ้าแบบ ผมว่ามันดูเป็นคลามๆหน่อยครับผมก็ดูสวยสวยดีครับ บูประมาณบูไม่เยอะมากครับประมาณ 3-4 ซีนเองครับผม เล่นซีรีส์วายไหมล่าสุดมีการสัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งไปครับผมเอาจริงๆเราตอนนี้เราไม่ได้แบ่งว่าซีรีส์ธรรมดาซีรีส์วายทุกอย่างมันคือซีรีส์ทุกอย่างมันคือการแสดงหมดเลยนะครับก็ ขึ้นอยู่กับบทแล้วก็เนื้อเรื่องครับผมถ้าทุกอย่างน่าสนใจเราเล่นแน่นอนครับผม ได้ครับผมจะพยายามกินน้ำให้ครบ12ชั่วโมงแล้วนอนให้ครบ8แก้วนะครับ ใช่ครับใส่คอนแทคสีม่วงพาสเทลครับผมเนี่ย งงมาก แก้วไม่มีแล้ว สวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านครับผม หายไปนานนึกว่าไม่แสดงอีกแล้วนะฮะ จะร้องไห้แล้วนะ ฉันถ่ายไม่หยุดเลย มีละครไม่หยุดเลย คิดถึง ถ้าบอกพี่อ้วนพี่จะว่าหนูไหมไม่ว่าครับผมเพราะรู้ตัวเลยว่าตอนนี้อ้วน22น่าจะได้รวมพลครับได้รวมพลแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วง ใช่ครับตอนนี้บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม Happy House Happy Home ข้างในนี้ เดี๋ยวพาไปชี้จุดที่ ลงอักขระ นี่กำแพง อันนี้ครับผมคือกำแพงที่มีคนของแปลนอยู่ข้างในมีผู้ใหญ่ทุกคนอยู่ข้างในมีเพื่อนทุกคนอยู่ข้างในที่เราเคยทำคอนเทนต์ฉีดสเปรย์เข้าไปนะครับผมอยู่ในกำแพงนี้นั่นเอง ตอนนี้อายุ26ปีครับผม26เองครับไม่ต้องห่วงยังเด็กอยู่ นะฮะ เดี๋ยวมาทำ home tour ในไลฟ์ให้ อันนี้น็อต วอลก้า โอเคครับผม อันนี้มันน่าจะครบ ตามกำหนดที่เขาต้องการเรียบร้อยละเดี๋ยวแป้งขอไปทดลอง ทำในคอมดูก่อนนะครับผมว่าได้หรือยังนะฮะ ก็เดี๋ยวมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาใหม่คืนนี้นะครับผม เดี๋ยวมาใหม่คืนนี้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่ คืนนี้นะครับมาจอยกันด้วยเดี๋ยวจะเล่นเกม ตั้งชื่อไลฟ์ว่า ไอออนเล่น PUBG อ่อน3ตัวเล่น PUBG ให้ดู นะครับผมแล้วเจอกันครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูเดี๋ยวต้องขอตัวไปลองทำในคอมแล้วก็ให้อาหารแมวก่อนเพราะตอนนี้ รู้สึกว่าเซาซีเหลือเกิน นะฮะ ก็ มันน่าจะเด้งแบบเพราะว่ามันไลฟ์นี้ผมก็ไม่ได้ชี้แจง ได้ครับเจอกันครับฟูเจอกันครับเจอกันครับทุกท่านบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เราปิดท้ายด้วย สิ่งนี้